สวัสดีค่ะวันอาทิตย์สวัสดีที่ตามปีดาวจำปาจาจำพันห้าร้อยหกสิบห้า มานาพุทธา
วิทยาศาสตร์
วิชาการศาสตร์ดินตะเรียน
ศึกษาความรู้
ติดตามความรู้และทำปฏิบัติ เรื่องที่ดิน
พลังงาน
พลังงาน
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
กับชีวิต
กับชีวิต และเรื่องที่ต่อ
การผลิต
การผลิต
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าและ
แหล่งพลังงาน
แหล่งพลังงานที่ใด
ใช้
ใช้ ใน
การผลิตไฟฟ้า
การผลิตไฟฟ้า ของ ประ
เทศ
เทศ เรื่อง
เริ่ม
เรื่อง
ตั้งแต่
ตั้งแต่
หน้า
หน้า แปดสิบเจ็ด
ถึง
ถึงแปดสิบแปด เก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบหก เรื่องที่ดิน
พลังงานไฟฟ้า
พลังงานไฟฟ้า กับ
ชีวิต
ชีวิต ดิน
พลังงาน
พลังงาน ที่ตัดใหญ่ เกิด
พลังงาน
พลังงานเป็น
สิ่ง
สิ่งที่ไม่มีน้ำ
หนัก
หนักมันต้น การที่ ตู
แต่
แต่
แสดงถึง
แสดงถึงความ
สามารถ
ตามห้าในปา
การ
การ ทำงาน
งาน
ของ
สิ่งต่างๆ
สิ่งต่างๆโดย
โดย พลังงาน
พลังงาน มี
หลายแบบ
น้ำแบบ
เช่น
เช่น
พลังงาน
พลังงาน
ความร้อน
ความร้อน
พลังงาน
พลังงาน
แสง
แสง พลังงาน
เสียง
เสียง พลังงาน ปามิปัน
<laughs> ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
พลังงานกล
พลังงานคุณ
พลังงาน
พลังงาน
แต่ละแบบ
แต่ละแบบ จำพลังงาน
ทำงาน
ทำงานด้าน
แตกต่าง
เตตา
แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
เช่น
เช่น
พลังงานกล
พลังงานลม
พลังงาน
พลังงาน
กล
คน
กล
คน
กล
ตน ทำให้
วัตถุ
วัตถุ
สามารถ
สามารถ
เคลื่อนที่
เคลื่อนที่หรือ
เคลื่อน
เคลื่อน
ไหว
ไหว ด้าน
พลังงาน
พลังงาน
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า ทำให้
เครื่องใช้
ยังยังไหล
เครื่อง
เลื่อน
ใช้
ไหล
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ต่างต่าง
ต่างๆทำทำงานได้ อาปีห้า